เดี๋ยวมันไม่ส
อ่ะงั้นถามเลยค่ะถาม
ได้ครับ
ถึงคอลเลคชันวันนี้เลยค่ะ Royal Regatta กับ
ได้ครับ มาคนเดียวเขินนิดนึงครับ สวัสดีครับ ก็คอลเลกชันวันนี้นะครับ Royal Ivy Regatta นะครับ X กับ Van Gogh Museum นะครับ ก็อย่างที่เห็นข้างหลังนะครับ เป็นอะไรที่กรเชื่อว่ามันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเอ่ออย่างกรเองที่ชื่นชอบศิลปะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เห็นผลงานของ Van Gogh มาตั้งแต่เด็กๆ ตอนเด็กก็เรียนวิชาศิลปะใช่ไหมครับเขาก็จะให้ดูผลงานแบบดังๆของ Van Gogh เนี่ย Sunflowers หรือว่า
อ่า
Self Portrait เองก็ตาม แล้วมันก็มาอยู่บนเสื้อผ้าแล้วก็เจ๋งมาก
เดินเดินดูแล้วเมื่อกี้ทั่วร้านแล้ว
ๆเดินดูทั่วร้านแล้วครับ
มีอะไรเข้าตาไหมเออมีคอลเลคชันไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยโอเค
ก็หลาย ๆ ชิ้นก็แบบเข้าเข้าตาอย่างนี้เลยครับ ก็
<laughs>
คือมันค่อนข้าง smart ขึ้นมาระดับหนึ่งครับ
อืม
กับการที่กรได้มาใส่เสื้อผ้าของ Royal Ivy Regatta ครับ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ หวังว่ามันจะออกมาดูดีครับ
มี มีตัวไหนที่แบบต้องถูกใจเป็นพิเศษแบบเอ้ยอันนี้อะไรต้องมีแล้วล่ะเป็นหนึ่งในคอลเลคชันของของเรา
ก็เป็นเสื้อที่กรใส่อยู่ก็ได้ครับเพราะว่าเป็น
อืม
self portrait ของ Van Gogh ครับ แล้วก็ที่กรใส่อยู่เป็นไซส์ที่ค่อนข้างแบบจะเล็กหน่อยเข้ารูปหน่อยอะไรครับ
อืมอืม
ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างออกจาก comfort zone ก่อนระดับหนึ่งครับ แล้วก็หลังๆก็เริ่มชื่นชอบสไตล์แบบนี้ด้วยก็เลยเจ๋งครับเป็น piece
อ่า ที่จริงสไตล์การแต่งตัวของกรปกติเป็นยังไง
ปกติก่อนเอ่อตามอายุอะไรเงี้ยครับตอนตอนเด็กๆมันอาจจะไม่ได้ใส่อะไรที่มันดู smart มากดูเอ่อเข้ารูปมาก
อืม
แต่ว่าพอโตขึ้นก็เริ่มเริ่มหลุดออกจากความ casual เดิม แล้วก็อยากจะให้มันดูดูดูดีมากขึ้น ดูแบบดูโตสมวัยมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
เอาฝากคอลเลคชันนี้เลยครับ
ถ้าถ้าถ้าได้อ่า
ได้ครับก็อยากจะฝากคอลเลกชันเอ่อขอรับเอ่อก็อยากจะฝากคอลเลกชันของ Van Gogh Museum ด้วยนะครับ ของ Royal Ivy Regatta นะครับ สามารถช็อปทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มาดูที่ร้านด้วยก็ได้ครับ ก็มีหลาย ๆ แบบให้เลือกเลยครับสำหรับใครที่ชอบศิลปะหรือว่าชอบ Van Gogh อยู่แล้วก็มาดูได้เลยครับ
อ่ะงั้นถามต่ออีกนิดนึงตอนนี้สไตล์การแต่งตัวของเราค่อนข้างจะหลุดออกจากกรอบบ้างแล้วไม่ได้แบบอยู่ในกรอบเหมือนสมัยก่อน
ครับผม
เป็นเป็นยังไงฮะกับการแต่ง
ก็เชื่อว่าการแต่งตัวมันมันไม่มีไม่ไม่ควรมีกรอบมาจำกัดอะไรเงี้ยครับทุกคนสามารถแต่งตัวแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองสะดวกตัวเองชอบให้เหมาะกับกาลเทศะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าขีดจำกัดทางเพศหรือว่าทางวัยหรือว่าคุณรูปร่างแบบไหนจะต้องแต่งตัวแบบไหนก็ว่ามันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยครับก็
อ่าฮะอืม อย่างล่าสุดนี่งาน fashion week นี่คือไปทั้งสี่วันเป็นไงบ้าง
อ่าบีไอ เอฟ ดับเบิลยู ครับก็กรแล้วก็เพื่อนๆ
เออ
proxie ก็ได้มีโอกาส
อืม
ร่วมเดินแบบทั้ง สี่ วันเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์นะครับที่ให้โอกาส
อืม
proxie มากๆตื่นเต้นมากครับ
สี่วันนี่สี่แบรนด์เลยเหรอหรือยังไง
ใช่ครับ สี่แบรนด์สี่วัน
แต่ละแบรนด์เป็นยังไงฮะสำหรับความรู้สึกของเราในการเดินในการ
โอ้
present เสื้อผ้าออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เอ่อตื่นเต้นมากๆในแต่ละแบรนด์เราก็ทำการบ้านมาก่อนครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีเอ่อเราจะต้องใส่ชุดแบบไหน
อืม
แล้วเราควรจะ present เสื้อผ้าของแต่ละแบรนด์ออกมาให้มันให้มันออกมาตาม
อ่า
mood แล้วก็ธีมของของดีไซน์จริงๆอะไรเงี้ยครับก็มีการซ้อมเดินมีการได้ brief กันเองกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราควรจะเดินยังไงให้มันเหมาะสมกับแบรนด์แล้วก็ มีเอกลักษณ์แล้วก็ให้มันดูดีที่สุดอะไร
อันนี้เป็นแฟชั่นโชว์เราแบบว่าจริงจังของของเราแรกๆของเราเลยปะที่แบบจริงจัง
ใช่ครับเพราะว่าปีที่แล้วมีแค่อองลีกับวิกเตอร์ที่ได้เดินครับ ส่วน proxie คนอื่นก็ไปนั่ง
อืม
front row เป็นให้กำลังใจครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ปีนี้ได้เดินทั้ง
ปีนี้ได้เดิน
มัน
คู่เลย
ทุกคนครับ
มันตื่นเต้นหรือแบบว่าทำการบ้านหนักไหมที่แบบได้ออกมาขนาดนั้น
ตื่นเต้นมากๆนะครับจริงๆการเดินแบบเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างไปจากแบบศิลปินหรือ
เออ
เราเป็น T-Pop เนอะ
การที่
เออ
ใช่เราเป็น T-Pop เราแบบร้องเพลงบนเวทีอะไรเงี้ยเราได้ไปเดินแบบแล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นก็ต้องขอบคุณพี่ๆโมเดลหรือว่านายแบบนางแบบต่างๆ
เออ เออเราเออ
ที่แบบให้ประสบการณ์พวกเราด้วยเขาก็คือเราเห็นเขาแล้วก็อยากจะทำให้ได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่จากการเดิน
โห เอาจริงๆทั้งสี่วันก่อนพยายามเดินให้มันแบบแตกต่างกันครับ
เออ
อ่า
ให้ให้แบบเหมาะกับแบรนด์ด้วย แล้วก็ให้มันรู้สึกว่าเออพยายามค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่เคยเดินแบบเลยจริงๆ
อ่า
เออเออ
คะแนนก็ ให้ยากเหมือนกันครับ อาจจะให้น้อยๆไปก่อนครับเพื่อเพื่อพัฒนาแล้วก็
เออ
สำหรับใครที่อยากให้ proxie เนี่ยไปอยู่บนรันเวย์ก็
อืม อ่า
ว่างตลอด
ส่วนส่วนตัวแล้วติดใจหรือว่าเข็ดกับการเดินแบบ
ติดใจครับเอาจริงๆก่อนชอบอะดรีนาลีนที่มันหลั่งแบบก่อนที่จะเดินออกไปมากๆเลยครับ
เออ เออ
คืออยู่หลังเวทีทุกคนก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ตั้งสติทำสมาธิอะไรพอเดินออกไปก็แบบต้องแบบ
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่า present present เสื้อผ้ามามาดี
ต้อง feel ต้อง feel ต้องมาครับแล้วต้องต้องเปลี่ยนแบบเป็นแบบเป็นโมเดลจริงๆ
อ่า อืม
อืม
ในใน part ของการแบบทำงานคนเดียววันนี้แบบ
ครับ
อันนี้ออกงานบินเดี่ยวครั้งแรกเลยปะแบบที่บินเดี่ยวแบบอย่างเงี้ยต้องมาสัมภาษณ์สื่อเลย
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ออกงานเดี่ยวบ่อยครับ ก็ต้องขอบคุณ
เออ
Royal Ivy Regatta ด้วยครับ
ครับ
ตื่นเต้นครับ ปกติจะมีเพื่อนข้างกาย แต่ก็จริงๆเราก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เออใช่
ทั้งวงเองแล้วก็คอนเองเนี่ยครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสมากๆ
ครับ
แล้วก็หวังว่าเอ่อจะได้พบเจอกันอีกเรื่อย
จริงๆตอนนี้คือในวงก็เริ่มกระจายกันรับงานเดี่ยวบ้างแล้วคือแบบว่าอ๋อออกงานอีเวนต์เดี่ยวบ้างอะไรบ้างเมื่อก่อนจะไปทั้งวงอะไรอย่างเงี้ย
ๆจริงๆ เราก็ยังเกาะกลุ่มกันเป็นวงเป็นทีมเหมือนกันครับ แต่ว่าจริงๆ เรื่องงานก็อาจจะ เป็นวิจารณญาณแล้วก็รับดูแต่ละงานว่าอันไหนเหมาะสมกับใครหรือว่า
อืม
อันไหนควรไปอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็จะพยายามเก็บให้ได้หมดครับ เพราะว่า proxie ยังว่างอยู่
เออบอกบอกไม่ไม่ไม่
แต่พอมาเดี่ยวๆอย่างนี้เราเขินไหมหรือแบบว่าเออรู้สึกว่าไม่มีเพื่อนแบบว่าเออดูตอนเขินๆอะไรเงี้ย
จริงๆก็ <laughs> จริง ๆ ก็เขินครับ ไม่แน่ใจว่าดูออกหรือเปล่าว่าคอนเขิน
เออ เอออ่ะล่าล่าสุดเลยที่แบบคนฮือฮาร้องข้ามกำแพงที่เราไปมา
อ่าครับ
เป็นยังไงบ้างวันนั้นที่แบบเปิดมาเป็นคุณพ่อเรา
ก็ตอนแรกพวกเราก็มีคุยกันเองกับ proxie ครับว่าเฮ้ยคนที่อยู่หลังกำแพงเนี่ยจะเป็นใคร
อืม
จะเป็น คนที่เราเคยร่วมงานด้วยแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็มีเดากันไปเรื่อย proxie ก็ปล่อยคอนเทนต์ไปว่าแบบแต่ละคนเดาว่าใครบ้างอะไร จริงๆไม่คาดคิดว่าเป็นพี่ติ๊กครับ
นะ
เพราะว่า
เออ
อุ้ย spoil สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู
ออกแล้ว
ออกแล้ว <laughs> ก็เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวไปครับแบบว่าถ้ารายการจะเอาพี่ติ๊กน่าจะอืมอาจจะเดาง่ายไปหน่อย
เออ เออ
แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นพี่ติ๊ก
ตรงไหนตรงไหนทำให้เรามารู้สึกมั่นใจว่าเอ้ยใช่แน่นอน
จริงๆ เสียงร้องเนี่ยกรอาจจะยังไม่ชัวร์ครับ
อ่า
กำลังคุยคุยกันว่าเออเหมือนคนนู้นคนนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนที่เออ เขาเรียกว่าที่อยู่หลังกำแพงใช่ไหมเขาพูดขึ้นมาแบบประโยคสองประโยคแรกอะไรเงี้ยครับ
ชัดเลย
ชัดเลยครับ เพราะว่าด้วยความที่อย่างคนเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็ได้ยินพี่ติ๊กเราก็คุยกันบ่อยๆก็รู้เวลาแบบ
เออ
สำเนียงหรือการเว้นวรรคถึงเขาจะแต่งเสียงก็ตามมันก็แบบว่าชัดว่าเป็นพี่ติ๊ก
เป็นเป็นการร้องเพลงแบบจริงจังด้วยกันครั้งแรกเลยมาที่แบบกับพี่ติ๊กอะไรเงี้ย
ใช่ครับเป็นการร้องเพลงจริงจังครั้งแรกของ Proxie ร่วมกับพี่ติ๊กครับก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่ติ๊กเนี่ยคือเตรียมตัว หนักมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าพี่ติ๊กก็ไม่ค่อยเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่าคำว่าไม่เคยเห็นพี่ติ๊กได้แบบ <coughs> ร้องเพลงมาก่อน
อย่างเพลงใครเป็นคนเลือก
ก็
ทางเราเลือกหรือว่าทางทางรายการเลือกไว้ให้เพลงที่ร้องด้วยกัน
อ๋อเพลงตอนแรกก็ส่งมาให้เลือกหลายๆเพลงครับเป็นเพลงจริงๆก็เป็นเพลงแบบแนวเก่าๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้แบบแล้วเราไม่เอะใจเหรอเพลงเก่าๆทั้งหมดเลยทั้งที่เรา
ติ๊กแรก
ไม่เอะใจเพราะว่าก่อนแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ร้องเพลงเก่าๆกันเยอะก่อนก็ฟังอยู่แล้วทุกเพลงที่ส่งมาก็แบบเออมันก็เจ๋งดีอะไรเงี้ยครับ
เป็น T-Pop เออเออ เออ
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ออกปล่อยอัลบั้ม อี พี อัลบั้มออกมาแล้วปล่อยอัลบั้มมาแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ Proxie ปล่อยอัลบั้มออกมาแล้วครับชื่อว่า
อ่าฮะ
Data Storage ครับผมมีทั้งหมดแปดเพลงในอัลบั้ม
อ่าฮะ อืมอัลบั้มนี้เป็นไงบ้างสำหรับในความรู้สึกของเรามัน fulfill ขนาดไหนจากเริ่มจากจากเดบิวต์เพลงแรกซิงเกิลแรกมาถึงตอนนี้เป็นอัลบั้มแล้วอะ
ครับ มัน fulfill มากๆครับเพราะว่าก่อนว่ามันเหมือนเป็นบทสรุปตั้งแต่ Proxie debut มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็ปล่อยเพลงอะไรมาบ้างมันก็อยู่ในอัลบั้มครับเชื่อว่าคนที่ฟังเนี่ยน่าจะรู้จักพวกเรามากขึ้นจริงๆครับเพราะว่ามันมีเพลงหลากหลายสไตล์หลากหลายแนวแนวหลากหลายแนวมากจริงๆ
อืม อ่าฮะ อืม เออ อืม ทั้งแปดเพลงส่วนตัวพอเนี่ยมีเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมที่แบบเรารู้สึกเอ้ยเพลงนี้แบบโอเคของเราละอะไรเงี้ย
ก็ชอบทุกเพลงในอัลบั้มเลยครับใช่ครับเพราะว่าเอ่อเราก็ได้ร่วมงานกับเอ่อโปรดิวเซอร์หลายๆท่านครับแล้วก็ผู้เขียนเพลงเองคือเขารู้สึกว่าการที่มันมี
อ่ะจริงเหรอ อืม
variety ตรงนี้มันแบบมันสนุกกับการทำงานครับแล้วก็การที่เราได้ปล่อยผลงานอัลบั้มออกไปในหลายๆเพลงหลายๆแนวเนี่ยมันก็เป็นศิลปะที่ให้แฟนคลับได้ได้ฟังแล้วก็ได้ชื่นชมก็หวังว่าทุกคนจะชอบอัลบั้มของพวกเรา
ในแต่ละเพลงมันใส่ความเป็น PROXIE ไปขนาดไหนว่าเออเพลงนี้มันจะต้องเป็นแนวนี้สไตล์นี้หรือว่าทำ
ก็ทุกเพลงเราก็จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองไปให้ได้มากที่สุดครับก่อนเราจะเริ่มเพลงเราก็จะมีการพูดคุยกันครับว่า
อืม
มันควรจะออกมาเป็นแนวไหนแต่ว่ากลิ่นอายความเรโทร
อืม อืม
หรือว่าความจริงใจความน่ารักน่ารักของ Proxie ก็ว่ามันยังคงอยู่ครับก็ว่าน่ารักมันไม่ได้แปลว่าต้องแบบ ต้องดูเด็กหรือต้องสดใสตลอดไปแต่ว่ามันคือความแบบจริงใจที่ส่งออกไปในเพลงก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้ครับ
ตื่นเต้นไหมกับกระแสตอบรับที่แบบว่าตอนนี้ PROXIE ดังมาก
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับมันก็เชื่อว่า Proxie ก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่ครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆที่ อ่าติชมหรือว่าชอบ
อ่า
Proxie สนับสนุนกันนะครับก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ Proxie ก็จะพยายามพัฒนาปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆแล้วก็เชื่อว่าเราได้เจอกันบ่อยๆครับ
แต่ ranking T-Pop ไทยคือ PROXIE ก็ติดอยู่ด้านอันดับต้นๆตลอดนะ
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆ Proxie ก็ทุกคนแบบ grateful มากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบผลักดัน T-pop ครับที่ ช่วงนี้อาจจะกลับมาแล้วแล้วก็กระแสกลับมาแล้วแล้วก็จริงๆรู้สึก
อ่ากระแสกลับมาแรงมาก
happy มากๆที่ เดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้มีเพลงสไตล์ไหนสไตล์หนึ่งที่มันเป็น mainstream ครับ คือทุกคนฟังหลากหลายมากๆ แล้วก็การสนับสนุนในแต่ละตลาดมันมันใหญ่ขึ้นมากๆ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆ
อย่างล่าสุดมี
happy มากที่ได้เห็น
Snap Event ประทับใจอะไรบ้างกับการเจอแฟนคลับและ
ครับ
Snap Event
จริงๆ เราก็เจอแฟนคลับเจอ user กันบ่อยๆ อยู่แล้วครับ แต่ว่า Snap Event ก็คือเหมือนทุกคนตั้งใจซื้ออัลบั้มเราเพื่อมา support เราจริงๆ ครับ แล้วก็ <coughs> ได้เจอ user ทุกๆ คนมากหน้าหลายตาครับ ก็หวังว่ารูปที่เราถ่ายด้วยกันจะเป็นแบบความทรงจำที่ดีอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ากรเชื่อว่าอะไรพวกนี้มันเก็บไว้แล้วแบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้ากลับมาดูมันน่าจะแบบมีความหมายมากๆ แล้วก็ทำให้ย้อนคิดถึงวันเก่าๆมันก็เจ๋งดีครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ก่อน ฝากผลงานของ Proxie ดีค่ะ
ได้ครับก็
อัลบั้มด้วย
ขออนุญาตฝากผลงานของวง Proxie ของกรด้วยนะครับ ก็มีเพื่อนๆอีก ห้า คนนะครับ แล้วก็ล่าสุดพวกเราได้ปล่อยอัลบั้มออกไปแล้วนะครับ มีชื่อว่า Data Storage นะครับ สามารถฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียของ Proxie ทุกช่องทางเลยครับ ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะน้องกรณ์น้องกรณ์ถอยหลังนิดนึงโอเคลูกหนึ่งสอง